สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มีโอกาสได้ ประกอบฝาคลัตช์ คาวาซากิคาเซ่นะครับ ก็จะมาแนะนำ เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการประกอบ ฝาครอบคลัตช์กันนะเพื่อนๆสำหรับเทคนิคเล็กน้อยก็คือเนี่ยเพื่อนๆเห็น น็อตตัวนี้เปล่าเพื่อนๆนี่นะ ก่อนประกอบ ฝาครอบคลัตช์ทุกครั้งเพื่อนๆจะต้องคลายให้มันรวมไว้แบบนี้นะครับ ถ้าไม่คลายไปแบบนี้ เวลาใส่เข้าไปมันอาจจะติดแบบนี้นะเพื่อนเพื่อนสังเกตประเก็นตรงประเก็นนะเพื่อน ถ้าขันในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ มันก็จะ ดันออกนะเพื่อนเห็นไหมครับสังเกตดีนะเพื่อน เห็นไหมครับ ถ้าเราขันออก คลายออกตามทิศทางเข็มนาฬิทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่คลายออกนะครับ บางจังหวะเราจะใส่ไม่ได้นะเพื่อน ดังนั้นถ้าเราคลายออกแบบนี้ถ้าเราใส่ฝาครอบคลัตช์เข้าไป แล้วก็ ขัน น็อตปรับตั้งคลัตช์ ในทิศทางตามเข็มนาฬิกา แล้วก็จะใส่ ฝาครอบคลัตช์ได้สุดนะเพื่อนเห็นไหมครับ นี่ก็คือ เทคนิคเล็กน้อยในการประกอบฝาครอบคลัตช์ ของ รถจักรยานยนต์นะเพื่อนๆส่วนคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ